ห่างหายไปเวทีกี่กี่เดือนได้
แปดเดือนครับร่วมแปดเดือน
แปดเดือนวันนี้ก็เก็บชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
อ้าวพอใจผลงานไหมวันนี้
ก็
ประมาณหนึ่ง
พอสมควรนะ
พอสมควรนะ
ครับ
อ้าวขอบคุณใครบ้างวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณนะบอกเดะแล้วก็ขอบคุณเสียหนึ่งสิงห์มาวินนะครับผมมาเก็บตัวอยู่
ครับ อ่าถึงมาวิ่งกี่วันนะมาเก็บตัว
สามสี่วันครับมา
ก็โอเคอยู่นะ นี่ครับฉลามครับเอา
คุณ เนี่ย
ชนะ
ขอบคุณเทรนเนอร์ขอบคุณนาชูนาบักโยนาเป็ดเจริญทอง
อ่ะเป็ดครูเป็ดโอ้โหสภาพไม่ไปเอาพี่เอาเอาพี่บักโยกก่อน
ครับทีมงานนะ
อ่ะที่คนที่คน <laughs> เกมวันนี้พี่เด็กคนนี้
ก็ ก็ถือว่าเขาชกได้ตามที่แผนที่วางไว้ผมคุยกับในหัวไว้แล้วไงว่าเราต่อยกับตัวนี้จะต้องต่อยยังไงนะครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ว่าสองยกเนี่ยเขาไม่ค่อยออกอาวุธหรอกเราก็เลยวางแผนให้เตะขาเยอะมากหน่อยไม่ให้เตะสูงมากเพราะเตะสูงเนี่ยเขาจะ
ครับผม ครับ อ่าฮะ ครับผม
จับแล้วก็ยกไถหน้าได้ไง
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็พยายามถีบขาหน้าเขาไว้ว่าเวลาเขาเดินมาเนี่ยเราก็จะสั่งว่าให้ออกข้างอย่าถอยหลังตรงเพราะเขาจะมีหมัด
อ่าฮะอ่าฮะ ครับผม
หมัดตรงอยู่แล้วที่อันตรายของเขานะครับและวันนี้เขาชกได้ตามแผนที่บอกไว้ทุกยกก็ถือว่า
อ่า ครับผม
อยู่ที่น่าพอใจครับเป็นที่น่าพอใจครับผม
อ่าฮะ โอเค อ่าพี่ครูเป็ดนิดนึงครูเป็ดอ่าครูเป็ดนี่ก็ถือว่าเก่าแก่เลยคุยกับถึงไอ้ฉลามหน่อยวันนี้นิดนึง
ฉลามเขาเตรียมตัวมาดีครับ
ครับ
น้องคู่คู่ชกเขาก็เก่งครับแต่เราเราก็เก่งก็ผมว่า
ครับ
คู่ขี้กันทั้งคู่อะแต่ว่าประสบการณ์ของเราเยอะกว่าพี่แล้วก็ทีมงานของนายหัวก็แก้ทางทีมงานแก้ทางมวยมาดีครับผม
โอเค โอเค
ครับผม
ครับผมอ่าไปพี่ชูหน่อยพี่ชูพี่ชู พี่ชูนิดนึงพี่ชูดีก็ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่
ครับสวัสดีครับก็ ขอบคุณ เอฟ ซี พรัญชัยทุกๆคนนะครับที่คอยให้กำลังใจมาตลอดนะครับ
อ่ะ
ก็ถือว่าหน้าที่การวางแผนต่างๆเทรนเนอร์พวกบักโจ้ก็วางแผนพวกครูเป็ดนะครับ
ครับ ครับ
ผมก็มีหน้าที่แก้เกมไปยกต่อยกแล้วก็มีหน้าที่ดันหน้าเสือกับยุทธสุราชเสียเบสเชียงใหม่
อ่าฮะ ครับ ครับ
ก็วันนี้ก่อนชกก็มีกำลังใจน้องๆทุกคนในค่ายพรัญชัยไม่ว่าขึ้นมาราคาอะไรก็ก่อนชก
ครับครับ
หนึ่งหมื่น บาทจากผมแล้วก็ครั้งนี้มีการสนับสนุนจากเสียเบสอีก หนึ่งหมื่น
ครับ
ครับทุกคนที่ชนะที่ขึ้นมาชกอ่ะ ไฟแรก
ครับ
ก็คนละ สองหมื่นขั้นต้นขั้นต้นวันนี้ฉลามก็ได้ได้ไปก็ขอบคุณ
อ๋อฮะ ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณในหัวโกเดะที่ไว้วางใจพวกผม
ครับผม
ให้ช่วยมาดูแลณตรงนี้ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับบักโจ้ก็ช่วยสอน
อ่า ครับ
ผมก็ช่วยดันเงินราคาช่วยดันราคาสู้กันนะครับเพราะมวย
อ่า อ่า
เราทำมาเล่นนะครับแต่ว่าทำมาสู้เพราะว่าผมต้องต้องเล่นมวยคนอื่นยังเล่นแล้วมวยตัวเองเราก็ต้องเล่นนะครับนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามแล้วก็เสนอข่าวค่ายพลังชัยมาด้วยดีตลอดขอบพระคุณครับ
อ่า ครับ ครับครับครับ ครับ อ่า อ่ะฉลามคุยกันในหัวหน่อยพูดในนี้เลยเผื่อในหัวเข้ามาดูคลิปพี่
ครับก็
ดังๆนิด
ก็ขอบคุณนะว่าที่ไม่ต่อติงนักมวยซึ่งไม่ว่าโควิดจะมา
ครับ
ทางเจ้นายว่าครอบครัวบรรลัยใจ
โอ้
ก็โควิดมาหลายเดือนก็แกไม่ต่อติงนักมวย
นี่โอเคสุดยอดนี่มันถึงตรงนี้แหละเออน้ำตา นี่น้ำตาอีไล่ตรงนี้น้ำตาอีไล่ตรงนี้เออ เออ
ชนะไปแล้ว เจอแล้วเจอเบล
ก็ จบแล้วครับคลิปบรรยากาศหลังเกมผู้นำรายการศึกสิงห์มาวินครับ ก็ทีมงานชื่นมื่นแล้วครับแบบนี้ มาสองคนชนะหมดครับจอร์จพลันชัย วันนี้ก็เมฆพลันชัย เข้าวินหมดครับ วันนี้เข้าวินหมดครับ นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศ หลังเกมผู้นำรายการจบลงแล้วครับ ทางด้านฉลามพลันชัยครับ ก็นอนชนะคะแนน เพชรวสรบอยบางนา ไปแบบขาดลอยครับ จานนี้ครับ
เดี๋ยวไปคุยกับเพชรสอนกัน
นี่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 
กระดูกฉลามดีเหลือเกิน
ดู
โอ้โหเย็ดแม่บอยมันเล่นไปตั้งเจ็ดแสนนะ มีน้อยนะเย็ดแม่วันนี้โดนเกือบล้านเลยพี่ มวยกูก็ไม่เข้าใจเอามาแกะเดี๋ยวให้จานทูนแกะจานเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะเพชรสอนยังไงบ้างวันนี้
เจ็บไหม
ไม่มีแรงเลย
โอ้ไม่มีแรงเลย
ผมว่าผมซ้อมดีครับ
เหรอ
ผมว่าผมตั้งใจซ้อม ไม่รู้ทำไมไม่มีแรงครับ
อืมก็ต้องบอกน้องบอกว่าทำเต็มที่แล้วทำเต็มที่แล้ว
อืม
ครับน้องทำเต็มที่แล้วครับ
โอเคเต็มที่แล้ว
ครับผมก็
ทำเต็มที่แล้วแต่มันบอกว่าไม่มีแรงวันนี้อืม
เดี๋ยวไปดู